ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมากิจกรรมนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดผมนะครับผม วันที่หนึ่งนะครับ ซึ่งกับตรงกับวันโกหกโลกนะครับ แต่วันเกิดผมไม่ได้โกหกนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำกิจกรรมนะครับ แจกรถนะครับ ตามสั่งนะครับ ผมก็จะตั้งเป้าไว้ว่าสามคันนะครับ ใครที่เข้ามาผมก็จะให้สั่งได้เลยครับ ว่าจะเอารถแบบไหนนะครับ คนละหนึ่งคันนะครับ คืนนี้ก็เดี๋ยวมาดูเวลากันนะครับ ว่าจะกี่โมงนะครับ ก็อาจจะประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ กิจกรรมนะครับ ระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็ถ้าใครเห็นผมในเกมก็ขอได้เลยนะครับผม ระหว่างสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ ผมก็จะทำแจกได้เลยนะครับ ผมก็จะเริ่มต้นแจกที่สามคันก่อนนะครับ แต่ถ้าเวลาเหลือก็อาจจะทำแถมเพิ่มให้นะครับ ก็รีบๆเข้ามากันนะครับผม มาก่อนได้ก่อนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามให้ถึงสามร้อยซับนะครับ ผมก็จะแจกรถอีกห้าคันนะครับผม ก็ไปติดตามกันนะครับ แล้วคืนนี้เจอกันนะครับผม